เอาเลยเหรอ เอาต้องอันนี้เลยเหรอ
นี่เด้อสะพานสะพาน สะพานที่เรากำลังจะเดินไปนู่นที่บนเนิน
เนี่ยพี่ Wipflingen เนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยว
Kuhberg เนี่ยเห็นไหม
อือ
เนี่ย ป้ายละ Wipflingen โดนโดเนา โดเนาทาว
วิบลิงเกน
Wipflingen
โดนาวทาล
und und Kuhberg ที่ที่หนูส่งให้พี่แล้วก็
อ่า คูคูแบก
Kuhberg
คูแบกคูแบก
หนูอ่านผิดหมดเลย
เอ่อชูเซนทรุม
ซู ซูเชนซุน
ชูชูเซนทรุมนะโอเค
โอเคเก่งมากไป
นะนะอ่ะ
ไป
นี่ก็คือที่ที่เรามามันอยู่แถวๆนี่
อืม
แกเอ้ยก็ มาเจอไอ้หนุ่มคนนึงมันถอดเสื้อก็ประมาณว่าคือจะ
ขอถ่ายรูป
เออ ขอถ่ายรูปจะร่วมเฟรมด้วยเออฉันก็เลยไม่อนุญาตเอาขอถ่ายด้านหลังแกก็แล้วกันมันมีมันเชิงไม่คือ อันนี้ก็เรากำลังจะเดินไป ที่นี่คือคูแบก คูแบกนี่เป็นเป็นสถานที่ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะตรงนี้เองที่เราจะพากันมาเอ่อ
ที่เราเรียนกันมาตั้งแต่ตอนเล็กๆ
ที่ ตอนที่เราเรียนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยม
ตอนนี้เราได้มาเจอของจริงแล้ว
มา มาเจอของจริง
มาที่เราอ่านในหนังสือ
แล้วก็ แล้วจะเป็นยังไงต่อไป
ภาพ ภาพปรากฏอยู่ข้างหน้าแล้วพี่
นี่
เราตามไปดูกัน
มือ ชี้ชี้มือชี้เราก็ขอจบคลิปสั้นๆไว้แค่นี้ก่อน <laughs> เนาะ
โอเค
โอเค